สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาพบกับผมหมงมอริซุงและรายการ คำคมวัยรุ่น สองพัน กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีวันนี้ไม่รู้ว่า น้องอาร์ตหายไปไหนนะครับ ไม่รู้ว่าน้องอาร์ตของเราหายไปไหนวันนี้ไม่โผล่หน้ามาให้เห็นเลย อ้าวมาละ ตากล้องของเราก็ไม่ว่างนะครับวันนี้ ตากล้องเราจีบหญิงอยู่
ติดติดสาวครับ
ติดสาว
สาวครับ
<coughs> มาวันนี้เรามีข้อความอะไร มีกี่ข้อความเนี่ย คำคมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบคำคมนะครับผมอ่ะให้น้องอาร์ตอ่านก่อนเลยวันนี้ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่า
ได้ครับ เห็นหน้าผมเออแต่ก็ทำคุณเหวอได้ทั้งคืน
นิดกระจิตลิดจิตลิด
มันเป็นคำคมของตากล้องครับตากล้อง
<laughs> ตากล้องออกไอเดียได้เหรอ
<laughs> ครับผม
เอากี่ไลค์ดีสำหรับตากล้องเรา
ตากล้องเอาไปกี่ไลค์อะครับ ห้าไลค์ตากล้องบอกห้าไลค์ครับ
ห้าไลค์ โอเคครับ ตาผมบ้างนะครับ รอผมยาวมันต้องใช้เวลา ถ้ารอเธอกลับมาต้องใช้อะไร ต้องใช้อะไรอ่ะ
<laughs> ใช้อะไรอะครับ
ใช้เชือกดิลาก
<laughs>
ลากมา <laughs> สี่ไลค์พอ
เอ้าไม่มีอะครับ อุ้ยผิดด้าน หากว่าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าคิดถึงครับผมถึงคิดถึง
ให้เท่าไหร่
แต่ก็เอาไปกี่ไลค์อะครับจะต้องตา
โอ้วันนี้มีแต่ของตากล้องนั่นเลย
ใช่ครับตากล้องคิดถึงแฟนตากล้องคิดถึงแฟน
<laughs> อ๋อก็เลยมาระบาย
ใช่ครับ
เอา
คิดถึงแฟนตากล้องอกหัก
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ตากล้อง
สี่ไลค์โอ
สี่ไลค์โอเค
้
ไม่มีพิษไม่มีภัยมีแต่ใจเอาปะละ
เอาอีกแล
เอาปะละ
้
ปะละ
วโดนอีกแล้ว
จุกอะจุก
<laughs>
เอาให้ไปสามไลค์วะ เนาะ เบาๆ
โอ้ย ยืนคนเดียวผมก็เหงา
แต่ถ้ายืนข้างเขาผมก็เตี้ย
ยืนข้างเขาผมก็เตี้ยโอ้โห
ไม่เตี้ยเท่าไหร่ เนี่ยประมาณเนี้ยสูงกว่าลูกหมาลูกสุนัขนิดนึง
<laughs>
<laughs> เอาเท่าไหร่เท่าไหร่
สีไรอะครับผม
สี่ไลค์วันนี้ข้อความเรามีไม่ค่อยเยอะนะครับคำคมของเรา สงสัยจะจบรายการไวมาก <laughs> อ่ามาครับอันดับต่อไป ไม่ ออกชื่อไม่ได้นะขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน เราเป็นคนอบอุ่นดูจากหุ่นก็น่าจะรู้ หุ่นบาสำเปา เอาไปสี่ไลค์ครับผม
รักผมอ่ะอย่าหวังตัง เพราะลำพังผมยังไม่มีกิน
กินเลย
<laughs>
เลี้ยงตัวเองก็ยังไม่กุ้ม <laughs> อะไรดีโดนโดนโดนอันนี้
สี่ไรก็พอ
สี่ไลค์นะครับโอเคครับ โอ้ไวมากเลยครับวันนี้ยังไม่ถึงสี่นาทีเลยจะหมดอยู่ละ มองปัญหาให้เหมือนเม็ดทราย ถึงจะมีเม็ดมากมายแต่ทรายก็เล็กนิดเดียวจิตทิดทิดเดียว
<laughs> จิลิต
เออเข้าท่าเข้าท่าอันนี้ ชอบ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 เอาไปสี่ไลค์พอครับผม ต่อมา
มาทำให้อาร์ตชอบมารับผิดชอบใจอาร์ตด้วย
ใครว่าเขียนอยากเห็นหน้าจังเลย
<laughs>
<laughs> กี่ไลค์ดี
สามไรก็พอครับ
สามไลค์ ครับคำคมปิดท้ายสำหรับรายการเราวันนี้นะครับ ข้อความเขียนไว้ว่า ดูบอลผมก็ลุ้นมองตาคุณผมก็รัก เขาทำไงนะ นี่เหรอ ปัญญาอ่อนละกู <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้คำคมของเราก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกับเราทั้งสามคนได้ใหม่สามหน่อสามมุมนะครับ
อยากเห็นตากล้องไหมครับแม่งโคตรหล่อเลยครับ
เออ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาตากล้องมาโชว์นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้คลิปของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปกันต่อไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมติดตามเราไปกันเยอะๆนะครับ
บ
อย่าเพิ่งเบื่อเรา